ตรงไปนี่บ่ โอ้มาเที่ยวเบิ่ง อ่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งวัดถ้ำปาฏิหาริย์ครับพี่น้อง อีกชื่อหนึ่งก็ว่าวัดถ้ำมืดครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง ก็บ่เคยมาจักเทื่อครับพี่น้อง ก็ได้ยินแต่ชื่อเสียงเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็อยากไปเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ก็สิพา เอฟ ซี กับพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง
Yeah.
เนาะครับพี่น้องก็กายทางไปนิดนึงครับ ถอยกลับแล้วก็เข้าไปเนาะครับพี่น้อง ทางเข้าไปก็สิบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับ แต่ว่าก็เป็นทางคอนกรีตอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้อง ก็ค่อยเข้าไปเนาะครับพี่น้องเนาะ อาจเพิ่นสิมีทางใหม่เข้าไปก็บ่จักเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็มาพ้อทางเข้าก็ต้องเข้าไปเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่รู้ทางเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ค่อยคลานเข้าไปเนาะครับพี่น้อง ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเนาะครับพี่น้อง ทางก็บ่ค่อยดีเนาะครับ มันก็เป็นทางคอนกรีตอยู่ครับ แต่ว่ามันคอนกรีตกับเทไปบางหม่อง ช่วงนี้กำลังมาฮอดหน้าวัดเนาะครับพี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง
นะครับพี่น้องมื้อนี้มาวัดถ้ำปาฏิหาริย์เนาะครับพี่น้อง พุทธอุทยาน ถ้ำปาฏิหาริย์เนาะครับพี่น้อง เนาะ มาทำบุญนะพ่อนะ ทำบุญนะ
ช่วงนี้เรากำลังย่างลงไปถ้ำเนาะครับพี่น้องก็สิย่างมาทุกก่อนจักประมาณร้อยเมตรเนาะครับพี่น้องก็สิลงไปถ้ำเนาะครับพี่น้องเนาะก็บ่ไกลดอกครับพี่น้อง แต่ว่าถ้ำลึกเด้อครับพี่น้องถ้ำมืดสมกับว่าถ้ำมืดอีหลีเด้อครับพี่น้องเด้อไฟกับใส่แผงโซลาร์เซลล์เนาะครับเพราะว่าบ่มีไฟฟ้าเนาะครับถ้ำนี่ ถ้าผมใส่แผงโซลาร์เซลล์ก็สมัยก่อนก็สิเป็นเครื่องปั่นไฟครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเดินทางลงไปนะครับพี่น้อง กับพ่อใหญ่ทาพาเลาะเนาะครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พ่อใหญ่ทาพาเลาะเนาะครับพี่น้องถ้าอยากให้เพิ่นไปเลาะไปเบิ่งหม่องใดก็ ก็ คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ลงไปถ้ำเนาะครับพี่น้อง กับนักท่องเที่ยวก็ บ่ค่อยหลายปานใดเนาะครับพี่น้องเพราะว่าทางเข้ามาก็ไกลเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าไผบุญบ่ฮอดบ่ถึงก็บ่ฮอดเด้อครับพี่น้องอยากถอยรถกลับอยู่เด้อครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้องช่วงนี้กำลังฮอดทางปากถ้ำเนาะครับทางลงถ้ำก็สิมีพญานาคเจ็ดเศียรเนาะครับพี่น้องพญานาคคู่สองข้างเนาะครับ
วัน
ถ้ำมืดยืนอยู่ถ้ำมืด พูดพี่
นี่คือปากถ้ำ มืดเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งไปชมกันเด้อขออนุญาตบาดคำเจ้าที่เจ้าทาน
มามาไหวมา ไปก็ไป
มีน้ำหน่อยเนาะครับเนาะ
แค่น้ำไหลอยู่แต่นี่ โอ้ยเห็นเป็นอันโอ้ทำเลิกว่าทำนี่นะ โอ
อยู่ในถ้ำเด้อครับพี่น้อง
้ เออ
ถ้ำมืดครับพี่น้องคำ ชื่อเต็มๆก็คือถ้ำปาฏิหาริย์เนาะครับพี่น้องมีน้ำย่อยเด้อครับเทิงๆเด้อ อืม บางทีก็สีเสียงน้ำเนาะครับพี่น้อง พระเจ้าคนพบได้จังไดนี่เป็นไงครับ
โอ้ยทำงามเลยทำเนาะ
นี่ถ้ำได้นี่
รถธรรมคำเนี่ย
น้ำย่อยใช้กล่องเปียกเลยนี่ น้ำเด้อเทิงเนาะ
มันขึ้นน้ำหินน้ำมันแหละ
น้ำซึมน้ำหินบ่
เหนือคือมันเพิ่มทางยอดเดี๋ยวมัน
นี่คือ ไพ่บ่อยากแจ้งเขาได้ไม่แท้
โอ้มันสอดไปทางใดบ่
บ่แล้วขึ้นขึ้นหมองเก่า
มันสอด บ่
เขาจะเอาบ่ให้ไป
โอ้คือคืองามคือคือคือการเป็นคนแก่เลย
เออ คนแนมรถ
โอ้บนนี้น่ะปูนนะโอ้เรามองแบบเรื่องมันเนาะ
โอ้ตัวนี้เป็นถ้ำเนาะน้ำเนาะ
ใช่
นี่ได้ถ้ำมึงมา
น้ำไหลหลอดพุ่มเลยนี่
อืม
แต่ต้องไปเจอที่บน
นี่ครับพี่น้อง อืม เนื้อเจ้าที่เจ้าทาน ลูกค้า มาถ่ายทำ
ไอ้ของเขาตัว
อยู่ตัวนอนหานเอาตั้งเรียนเนาะ
อืม
เขาตั้งมันเป็นเรียนอยู่เลยเนาะ
บ่อยู่แล้ว
ดูตัวก็ตั้งตั้ง
ตั้งเบิ้งเลย
เรียนได้ผู้เรียน เรียนอยู่
อุ้ยทำโมเมนต์ทำน้อยๆเลย
ช่วงนี้เราก็อยู่ในถ้ำเนาะครับพี่น้องถ้ำก็บ่อยากแจ้งปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ สมกับสมชื่อกับถ้ำมืดเนาะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อใหญ่ทาพาเลาะครับสวัสดีครับ